Hi Leyuha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, a video from Thailand news. This video meaning uh, this is boiling rate and capture Burmese boats secretly transporting. Oh my god. Official ship, ship, social media urges to imp imprison and forget about it. Oh my god, that's a lot, right? Anyway, let's see if you guys want to know about kind of news, please comment down below, guys, and let's go. Um, Why? Okay. Let's see.
โพสต์ข้อความระบุว่าต้องจับ เพจเสียงจากทหารเรือโพสต์ข้อความระบุว่าต้องจับเรือต่อ
Hmm.
เก้าเก้าสาม ทำถึงบุกจับเรือขนถ่ายสัตว์น้ำสัญชาติเมียนมาแอบขนเคยหมักเกลือ
Hmm.
สี่หมื่น กิโลกรัมผิดกฎหมายที่เมืองระนองโดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม
Hmm.
ตรวจจับเรือขนถ่ายสัตว์น้ำลักลอบลำเลียงสัตว์น้ำ
Hmm.
จากประเทศเพื่อนบ้านพร้อมผู้ต้องหาโดยมีการมอบหมายให้ด่านตรวจประมงระนองตำรวจน้ำจังหวัดระนองหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะสุรินทร์ระนองและศุลกากรระนองเข้าตรวจสอบหลังได้รับการประสานงานด้านการข่าวจากกองกำลังเทพสตรีว่าจะมีการลักลอบลำเลียงสินค้าผิดกฎหมายโดยใช้เรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาบริเวณพื้นที่ท่าเทียบเรือประมงระนองเมื่อเป้าหมายมาถึงจุดดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงเข้าควบคุมเรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเมียนมาขณะขนถ่ายสัตว์น้ำขึ้นท่าเทียบเรือณท่าเทียบเรือหวายทองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองพบเรือขนถ่ายสัตว์น้ำสัญชาติเมียนมา
Okay. Hmm. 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 Okay. Bro, so many things happening.
ขนาดห้าสิบ ตันกร อส
Oh my god.
พร้อมด้วยลูกเรือจำนวนหกคนสัญชาติเมียนมาจากการตรวจเอกสารไม่พบการขออนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำของเรือลำดังกล่าวและได้ตรวจสอบพบสัตว์น้ำประเภทเคยหมักเกลือจำนวน
Hmm.
สองพัน ถุงน้ำหนักประมาณถุงละ
Hmm.
ยี่สิบ กิโลกรัมน้ำหนักรวม สี่หมื่น กิโลกรัมจึงทำการจับกลุ่มพร้อมแจ้งข้อกล่าวหานำสัตว์น้ำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความผิดตามพระราชกำหนดการประมงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและพระราชกำหนดการประมงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบฉบับแก้ไข
Hmm. I get it. Hmm.
ตามมาตรา
Hmm.
เก้าสิบสอง ภายใต้บังคับมาตรา เก้าสิบหก ห้ามมิให้ผู้ใดนำเข้าสัตว์น้ำ
Hmm.
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
Hmm.
ผู้ใดประสงค์จะส่งออก หรือนำผ่านสัตว์น้ำ หรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ ต้องแสดงใบรับรองการจับสัตว์น้ำ
Hmm.
หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงว่าสัตว์น้ำน้ำต้อง
Wow.
แสดงใบรับรองการจับสัตว์น้ำหรือเอกสารอื่นใด
That was fish? Oh.
ที่แสดงว่าสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนั้น
Hmm.
ได้มาจากการทำประมงโดยชอบด้วยกฎหมาย
Okay.
ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบ หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับ
Hmm.
ห้า เท่า ของมูลค่าสัตว์น้ำที่นำเข้าส่งออกหรือนำผ่าน
Hmm.
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวลูกเรือชาวเมียนมา ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากน้ำเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดเช่น
Hmm. Mm-mm.
ไม่ยิงนำก่อนเข้าจับใช้มาตรฐานเดียวกัน ลูกเรือหกคนในลำที่ถูกจับมีข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายไหม
Hmm.
จับพม่าขังนานๆบ้างเกลือจิ้มเกลือ
Hmm.
ขังพวกเขาไว้ที่ไทยก่อนแลกกับประมงไทยที่ติดอยู่ที่เมียนมา จับพม่าไว้เอาไว้แลกกับคนไทยสี่คน
Really?
เอาคืนให้มา จับพม่าไว้เอาไว้แลกกับคนไทยสี่คน
Wow.
เอาคืนให้หนักจับมันทุกระดับ ในเมื่อรัฐบาลอ่อนปวกเปียกกระจอกงอกง่อยจนชาติเพื่อนบ้านตบหัวเล่นอยู่ทุกวันนี้ กองทัพเรือคือเสาหลักค้ำจุนเกียรติภูมิของชาติไทย
Hmm.
เอาคืนพวกมันบ้างอย่าให้พวกมันเหิมเกริมมายิงเรือไทยอีก
Hmm.
ขณะที่ลูกเรือไทยสี่คนตอนนี้ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในฝั่งเมียนมา
Okay.
ซึ่งทางรัฐบาลก็ยังให้คำไทยสี่คนตอนนี้ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในฝั่งเมียนมา
Wow.
ซึ่งทางรัฐบาลก็ยังให้คำตอบไม่ได้อย่างชัดเจน
Okay.
ว่าทั้งสี่คนจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ โดยมีข้อมูลล่าสุดจากพลตรีธนาทิพย์สว่างแสง
Oh.
โฆษกกระทรวงกลาโหมเปิด เผยว่า
They are they are working hard.
จากกรณีที่มีลูกเรือคนไทยสี่คนถูกควบคุมตัวในพื้นที่จังหวัดเกาะสอง
What is that?
ปัจจุบันจากการประสานงานร่วมกับคณะกรรมการชายแดนท้องในพื้นที่จังหวัดเกาะ
Hmm.
สอง
Is this human body?
ปัจจุบันจากการประสานงานร่วมกับคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมา หรือ ที บี ซี ทราบว่ายังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการส่งกลับของเมียนมา นายกรัฐมนตรีได้มีการหารือร่วมกับรองนายกและรัฐมนตรีเมียนมา
Hmm. Wow.
รวมถึงได้พูดคุยกับเอกอัครราชทูตไทยประจำเมียนมา ทราบว่าขณะนี้ติดขั้นตอนเรื่องของกฎหมายในการส่งตัว
Hmm.
แต่ไม่ได้มีปัญหาอื่นๆแต่อย่างใด โดยนายกรัฐมนตรีได้ส่งข้อความฝากไปยังเอกอัครราชทูตไทยประจำเมียนมาว่ามีความห่วงใยลูกเรือคนไทยทั้งสี่คน
What? Hmm.
และอยากให้มีการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุด ซึ่งนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยจะมีการหารือร่วมกับฝ่ายเมียนมาอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ จากปัญหาดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและความห่วงใยของคนในครอบครัวที่ถูกควบคุมตัว ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน
Hmm.
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมได้ แส
What is this brand, by the way? It's for Milk or what? I don't know.
ดงความห่วงใยต่อความรู้สึกของคนในครอบครัว จึงได้ประสานให้หน่วยงานในพื้นที่ประกอบด้วย คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา
Hmm.
ศูนย์ประสานงานประมงชายแดนไทยเมียนมา อีกทั้งหน่วยงานของกระทรวงพมและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
Well, they have
เป็นหน่วยประสานงานในการแจ้งเตือนข่าวสารความเป็นอยู่
every time
ให้กับครอบครัวผู้ ที่ได้รับผลกระทบให้รับทราบในทุกๆด้าน
problem with Myanmar.
เพื่อให้มั่นใจ ว่าครอบครัวจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและต่อเนื่อง
They are creating always problem.
พร้อมกับเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเยียวยาดูแลสภาพจิตใจของ คนในครอบครัวเพื่อบรรเทาความวิตกกังวล
When I'm checked the Thai news,
ในช่วงที่มีการประสานงานการส่งตัวกลับประเทศไทย
I saw it.
โดยยืนยันว่าจะช่วยคนไทยกลับมาให้ได้อย่างเต็มกำลัง
Hmm.
ช่วยคนไทยกลับมาให้ได้อย่างเต็มกำลัง
Oh, that was Thai uniform? Um, okay, interesting. Mm, bro, it's a lot. Kilo kilogram we are seeing. They were always problem with Myanmar. Oh my god. Why they are creating these issues? Anyway, let's see comment by the way. Yeah, politicians always creating problems. Yeah, the karma will be so quickly. Anyway, guys, if you guys want more about them, please comment down below and take care of yourself, guys. Bye bye.